ครับผมพิมบรียากรครับค่ะวันนี้มาร,าร่วมงานกับดาวแคนดี้กันยังไงบ้างก็ดีก็ดีใจครับก็เป็นครั้งที่3ของเราสองคนนะครับก็รู้สึกดีใจทุกครั้งเลยครับที่ได้มาร่วมงานก็ถือว่าเป็นแบบเป็นกระบอกเสียงก็เป็นส่วนหนึ่งในการแบบทำดุบรู้สึกแฮปปี้มากๆครับที่เห็นคนแฟนๆมาช่วยกันร่วมมือแล้วก็ร่วมทำดุบกับพวกเราสองคนะครับก็แฮปปี้ก็อยากให้มีต่อไปเรื่อยๆตอนนี้ก็สามารถ ยังทําบุญได้อยู่นะครับผมก็ใครที่อยากทำบุญก็ทำบุญได้นะครับตอนนี้ไหนพูดถึงขอ,ของที่คุณออกแบบผมว่าแต่ละคนมีแบบว่าอิเจปนเนสชั่นมาจากไหนในการออกแบบอ๋อของผมก็เป็นควรน้ำแบบตั้งชื่อให้มันว่าเป็นขวดกระบอกน้ำแห่งกำลังใจแล้วก็แบเป็นกําลังใจของผมให้แก่ลูกผมครับผมแล้วก็มีมันจะมีรูปหัวใจครับก็เหมือนเป็นกำลังใจงแบบความรักของ ก็มีรูปสองอย่างเป็นจุดสนใจผมพระสุรพอครับก็เป็นรูปดาวแล้วก็มีจจรูปพระจันทร์ด้วยก็มันจะเป็นเกี่ยวกับดาวหรือว่าจักรวาลทั้งนอกโลกนะก็สิ่งที่ทำให้ผมเฉียบนี้ก็คือผมชอบเกี่ยวกับเรื่องดาวหรือว่านอกโลกอยู่แล้วครับก็อยากให้ดวงดาวหรือว่าสิ่งที่อยู่นอกโลกมากช่วยดูแลหรือว่าคุ้มครองทุกๆคนนะครับก็ใช่ครับหนังให้เราคู ยังมีเวลาอีกเยอะเลยครับก็เชิญชวนทุกๆคนนะครับสามารถไปประมูลได้ที่เว็บไซต์แลคลดอฟฟ์นะครับหรือว่าจะการบริจาคถึงไหก็ยังสามารถทําได้อยู่นะครับหรือว่าจะสามารถบริจาคด้วยการกดกดส่งหัวใจในลไลฟ์สดก็ได้นะครับก็เป็นการดาวใช้กดกดดาวใช่ไหมก็สามารถกดดาวในไลฟ์สดของแคลเซนตี่ก็ได้นะครับก็อยากให้ทุกคนหรือว่าหลายๆคนทีน่ไปร่วนะครับหรืว่าใครก็ได้ครับก็จะให้ช่วยกันบริจาคหรือว่า แขนไปโดนใบม้าขาแขนื่นเขาคอม,มตี้ฮะก็เรียกว่าเป็นความประมาทของตัวเองด้วยการที่ลงบันไดทีละหนึ่งขั้นแต่ว่าใช้ขาข้างเดียวแต่ว่าลงทีละสองขั้นอะไร่งเแบบงี้ยกับวิ่งกับลงลงทีละข้างแต่ว่ามันมันข้ามบันไดแบบลงทีละสองขั้นเลยประมาณเนี้ยก็เลยก็เลยขาก็เลยแบบไปเกี่ยวกันทําให้เราเป็นตกแล้วก็เลยเอาแขน บงับงบังตัวเองไว้ก็เลยพลาดไปโดนแบบขอบบันไดเราตอนนี้อาการเป็นยังไงเราบ้างตอนนี้อาการก็ดีดีขึ้นเยอะและับตอนนี้ก็ได้แบบใส่เปลือกที่ปล่อยนิ้วได้แล้วหมอบอกให้ฝุกใช้นิ้วได้แล้วแต่ว่ากระดูกก็ยังต้องต้องรอให้มันแข็งแรงไปเรื่อยๆเพราะมันมันมัน,ม,นมันหักก็เลยแบบก็เลยต้อง,ต,องต้องใช้ใชุดสมาน ครับก็แต่เป็นสิ่งที่อย่างเช่นแปลงฟันทุกทีเคยเคยอยากลองลว่าแบบถ้าเราแปลงฟันข้างซ้ายจะเป็นไงตอนนี้ก็คือได้ได้ลองใช้ข้างซ้ายหมดเลยตั้งแต่แปลงฟันหรือว่าอาบน้ำหรือว่าทำอะไรต่ายๆก็มือซ้ายหมดเลยนี่ก็ะแทกข้างลำบากลำบากครับก็ก็ลำบากทำไมแม่คนข้างช่วยป้อนเหรอคะคนข้างจะช่วยหรือเปล่าโอ้โหผมจะช่วยเขาตลอดเลยเขาเล่นตัวเก่งเ<อ>ขาจะทำไม่งอน ยังออีกนเราจะไม่เราจะไม่งอนเปนเพราะว่างอนตอนเสียงวาดภาพกระบอกน้ำนี่แหละอ่ะตอนนี้ไม่ช่วยเปิดเลยไฟ่ายอ่ะแล้วตอนนี้ไหนงอนหรือยังตอนนี้เหลืออยู่นิดนึงเตอร์ต้องการงอนต่อไปนะคะเตอร์ไม่ได้งอนเลยเอาจริงๆคือผมไม่รู้ด้วยใช่ก็ไม่รู้เพราะจริงๆตอนนั้นผมว่างอนเขาเหมือนกันเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน แ,ะะแต่เรามา้เองเราต้องหายนก็ใช่เราต้องทำใจให้ได้แต่ตอนนี้เขามานอยู่คือล้วคุณต้องไปองอนโครนะไม่เอาเขยา่าเขยา่าเขยา่ขยาอย่างนี้ไม่เอานะเราทำไงคุณจะอนานขนาดไหนเีตงานมาเกิดิดต้องเลิงอนด้หาก็ไม่แน่อาจจะงอนเพื่อเป็นเซอร์ไพรสหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันจะเซอร์ไพรส์อไม่ ไม่ได้ไม่นอนก็ก็ตามเขาเลยครับอร์ล่าบันเตอร์คือตัวไม่ดีเลยนะฮะก็จริงๆตอนนี้ก็เตรียมตัวครับพอสมควรแล้วครับก็สองวันก่อนเพิ่งไปซ้อมกับดนตรีกันด้วยครับก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วครับผมจะนิดนิดหน่อยหน่อยเพราะจริงๆก็อยากเชิญชวนทุกคนสข้ารับไปดูได้นะครับหรือว่าจะเป็นซื้อบัตรสตรีมมิ่งก็ดูได้ครับอ่พอสปอยอะไรพิเศษได้ไหมสปอย จริงๆก็สปอยก็สปอยเกตแล้วกันอ่ะคนนี้คนแรกใช่เปล่าอ่ะใช่เปล่าใช่เปล่าอันนี้เม่ไดสปอยอ่ะอ๋อไม่ทันละไม่สปอยละทุกคนอันนี้ไม่ได้สปอยบอกบอกเลยบอกเลยไปบ้างแล้วก็จะมีคนอื่นๆด้วยครับอยากให้ทุกคนรอติดตามว่าไปสูได้ครับวันเกิดก็ต้องมีการคาดฝั อยากในใจไว้แบบว่าตั้งไว้ว่าเฮ้ยอยากได้อะไรประมาณนี้ผมไม่ได้คิดเลยไม่ได้คาดหวังอะไรเลยให้อะไรก็เอาไปแหละตอนน่อใช่แต่ <laughs> ว่าสิ่งที่เราจะให้สปอยแล้วกันว่าเป็นสิ่งที่แจกใจกครับเพราะว่าอยากเออดี๋ยวเดี๋ยว,เด,ยวเดี๋ยวค่อยไปบอกในตอนที่ให้แล้วกันอ่านะคะแล้วกันทำไมถึงเลือกสิ่งนั้น ทำไมถึงเลือกสิ่งนั้นเตอร์ถ้าบอกไปก็อาจจะรู้เลยเพราะว่าใช่บอกไปก็รู้เลยเอาไปว่าอยากอยากให้เขามีเราตลอดก็คือจะเอาตัวเองใช่ใส่ปลุกโดใช่โอเคไม่ไม่เซอร์ไพรส์หรอกไม่เซอร์ไพรส์ใช่แต่ไม่ใช่สิ่งนี้หรอกแต่ว่าเดี๋ยวค่อยๆเป็นรอดูอ่ะอ่าอยาให้เราไปรอลุ้นในวันนั้นใช่เล้วก็คือรู้แค่บ้าง เรากดล็อแล้วเยรยมตัวยังไงบ้างจริงๆตอนนี้เราก็เหมือนดูแลตัวเองไปก่อนครับก็พยายามไม่เป็นอะไรไม่ปวยอะไรว่าเตรียม็องแล้วก็เืยนี้ผก็อาจจะเดือนเดือนนี้ก็อาจจะเิดลอนะกาว่าเตมตัวยังไ้างทวนี้ก็มีออกการหรือออกวเรื่อยแล้วก็ยังมีมีที่เราต้องเตรียมตัวซ้อมจีบกันก็แต่ว่าพวกเราก็ยัง เริ่มทำตัวเองให้เฟิร์มมากขึ้นหรือว่าเริ่มฝึกสมาธิมากขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวน่าจะแบบเวลามันน่าจะกระชังชิดตอนที่แบบมีงานหรือว่าเราจะไม่ค่อยว่างาะอีกหน่อยก็อาจจะมีแบบโปรเจกต์อยู่มาด้วย,ยก็อาจจะช่วงนั้นก็อาจจะยุ่งเรื่องใช่ไหมใช่ครับก็อยากให้ทุกคนรอติดตามโปรเจกต์ใหม่ๆในปีซึ่งปีนี้กับซึ่งกับกับปีหน้านะก็ก็จะมีโปรเจกต์ใหม่ๆอะไรบ้างก็อยากให้ทุกคนรอติดตามครับ กเหมแทน่จะมีญี่ปุ่นครับก็มีเดือนเดือหน้าครับก็จะไปญี่ปุ่นไค้ตต้น้ทุกคร้งชอบครผมใกินอาหารญี่ปุ่นกินแบากเที่ยวอากจะเรีว่าอากไปดูวัฒนธรมแต่ละที่ที่เราไว่าโรงละครว่าตอนที่เราไปซ้อมการแสดงต่างๆเราไป ศึกษาวันว่าจะทำสถานที่นั้นนะครับเจอแฟนคลับต่างประเีศว่าเขาเป็นยังไงครับวันนี้จะมีโชมพิเศษและแฟนคลัที่ดีในแน่นอนครับก็รอดูดีกว่าว่าจะเอาคุภาษาหรือยากภาษาญี่ปุ่นเดี๋ยวต้องรีบไปฝึกเราจะพูดอะไรเราจะพูดเกาหลี เต้องไปทักการบ้านเยอะๆกา,าเที่ยไปทำการนไปเย,เยอะคราวนี้ต้องถสุดท้ายละรู้สึกว่าช่วงนี้พวกคุณกับงานเยอะดูหอบโลกอะไรอย่างนี้นพเพืเ่อมาผ่อนกันใช่ไหมคะแต่เป็นของนะก็มีครับช่วงนี้ก็มีครับผมแต่ช่วงหน้าก็อาจจะช่วงหน้าล่าช่วงหน้าน่าจะค่อนข้างหนักแต่ว่าเดี๋ยวเราน่าจะเตรียมวางแผนตั้งแต่ตอนนี้แล้วว่าเราจะลดลดความหนักตอนนั้นยัางไงหรือว่าอาจจะแบบ เตรียมความพร้อมเพื่อไปถึงตอนนั้นเราเจอได้แบบไม่ต้องเหนื่อยมากอาจจะเป็นเช่นออกกำลังกายหรือว่าทำาใจให้เฟิรม์มฝึกสมองเพื่อความจำใช่แล้วสบายดีแล้วก็ฝึกจำหรือว่าบางทีอาจจะมีโชว์ในการซ้อมในการเต้นบ้าต้องรีบจำหรือว่าให้รีบเฟิรม์มร่างกายต้องเฟิรม์มแล้วก็จำให้ได้ไวที่สุดแล้วก็เข้าสวยได้ไวที่สุดคดือดทำทุกอย่างที่ทให้พร้อมทำงาน ผมก็อยากฝากงานแคลเชนตี้นะครับก็สามารถไปประมูลได้ที่เว็บแคลสองคอมหรือว่าจะเป็นการตุดดาวนในไลฟ์ก็ได้ครับครับก็ขอให้ทุกคนอยากให้ทุกคนฝากผลงานเฮ้ยไม่ใช่ฝากผลงานให้ทุกคนเราติดตามโปรเจกต์ของเราใหม่ๆในสิ้นปีนี้กับปีหน้าด้วยนะครับว่ามีอะไรบ้างให้ทุกคนเราติดตามได้เลยครับรับร,รองว่ามีเยอะแน่นอนมีเยอะแน่นอน